ยังคงเดินหน้ารุกตลาดแว่นตาในประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะสวนกระแสสภาพเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตโควิด -19 จนประสบความสำเร็จ พร้อมดันผลประกอบการเติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น จำกัดนะคะผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตาชั้นนำระดับโลก ที่บริหารงานโดยคุณประพันธ์ ผดุงเกียรติสกุลนะคะกรรมการผู้จัดการที่ล่าสุดจับมือกับ Thélios นะคะบริษัทผลิตแว่นตาให้กับแบรนด์หรูในเครือของ LVMH นะคะกลุ่มบริษัทแฟชั่น high-end ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าของแบรนด์หรูหราอย่าง Louis Vuitton แล้วก็ Dior จัดงานเปิดตัวนะคะ Givenchy Press Conference at Optic Square เปิดตัวแว่นตาสุดหรูนะคะ Givenchy พร้อมด้วยแถลงข่าว อายลิ้งค์ วิชั่น คว้าลิขสิทธิ์นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายแว่นตา Givenchy แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ไปเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาณศูนย์จำหน่ายแว่นตา Optic Square ชั้น 3 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะคะ โดยได้แขกรับเชิญคนพิเศษอย่างนักแสดงสาวสวยเจ้าแม่แฟชั่น สาวเมพิชชนาธนะคะมาร่วมสัมผัสความหรูหราของแว่นตา Givenchy ในคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะสปริง22ภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับวันนี้มีความยินดีอย่างมากนะครับที่มาจัดงานแว่นตาที่ร้าน Optic Square นะครับ วัตถุประสงค์ของวันครั้งนี้คือการเปิดตัวแว่นตายี่ห้อนะครับ Givenchy นะครับ แบรนด์แฟชั่นระดับหรูจากฝรั่งเศสนะครับ Givenchy ครั้งนี้เรามาเปิดที่ Optic Square เป็นที่หมายอันดีเพราะว่าเป็น Givenchy ครั้งแรกที่มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์แว่นตาใหม่นะครับ โดยที่บริษัท ที่เป็นเจ้าของแบรนด์หลุยส์วิตตอง โมเอเนซี่เนี่ยได้ดึงแว่นตาได้ดึงแบรนด์ Givenchy กลับมาในมือของเขานะครับ แล้วก็ผลิตเองออกแบบเองนะครับ แล้วก็จับมือกับบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับในการเปิดตัวแบรนด์ Givenchy นะครับแว่นตาครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยนะครับที่ร้าน Optic Square แห่งนี้ครับ ใช่ครับเพราะว่า Givenchy ครั้งนี้เนี่ยเป็น Givenchy ที่ จัดผลิตและจัดจำหน่ายบริษัท Thélios ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ LVMH หรือ Louis Vuitton Moet Hennessy นะครับ เจ้าของบริษัทแฟชั่นระดับโลกที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งเขามีแบรนด์แฟชั่นต่างๆภายใต้ในมือนอกเหนือจาก Louis Vuitton แล้วก็มีพวก Dior Givenchy Kenzo นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ Givenchy เนี่ยกลับมาอยู่ในมือของ LVMH เขาก็ได้เลือกบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านการจัดจำหน่ายแว่นตาแบรนด์ในระดับโลกนะครับเป็นการจัดจำหน่ายให้กับ Givenchy เขา ในประเทศไทย เป็นผู้เดียวเท่านั้นนะครับ เราก็ได้เลือกร้าน Optic Square สาขาเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวแห่งนี้นะครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ GIVENCHY ของคอลเลคชันครั้งนี้ เพราะว่าเนื่องจากทางร้าน Optic Square เองเนี่ยสาขาแห่งนี้ ก็มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะครับโดดเด่นมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นครับ ความพิเศษอย่างแรกเลยเนี่ย เป็นคอลเลคชันที่ทางหลุยส์วิตตองเขาผลิตเองออกแบบเองนะครับ พิเศษที่ 2 คือว่าเขามีดีไซเนอร์ creative director คนใหม่ ชื่อแมทธิววิลเลียมสันซึ่งคนนี้เนี่ยทำให้แว่นตา GIVENCHY เนี่ยนะครับมีความเป็นแฟชั่นนะครับ มีความเป็น ขยายฐานลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ ดูความเป็นอายุนะครับต่ำขึ้นนะครับตั้งแต่ 20 กว่าก็สามารถเลือกใส่ได้แล้วครับ แล้วก็ความอีกสำคัญอันนึงคือว่า คอลเลคชันแรกที่อยู่ภายใต้ของ LVMH เนี่ย fitting ต่างๆเนี่ยเขาทำเพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี Asian fit เยอะมากสำหรับคนชาวเอเชียหรือคนไทยด้วยกัน
ชอบค่ะ เมื่อกี้ก็ไปดูแว่นมาหลายอันเลยก็จริงๆแล้วตอนนี้เมย์จะชอบที่มันเป็นก้านพลาสติกทั้งอันเพราะเมย์รู้สึกมันดูวัยรุ่นดีแล้วก็ชอบสีที่เป็นเรียบๆอาจจะเป็นสีชมพูทั้งอันดำทั้งอันขาวทั้งอันอะไรอย่างเงี้ยก้านเหล็กๆอาจจะแบบ เอาไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็นมาเป็นแนวแบบก้านพลาสติกก็รู้สึกว่าเออใส่แล้วดูวัยรุ่นดีดูสดใสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบ กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆก็เลยไม่ค่อยติดว่าแบบเอ้ยอันนี้ไม่เข้ากับเราคือต่อให้ใครบอกไม่เข้าเราก็จะยังจะใส่แล้วก็จะแต่งตัวให้มันเข้าให้ได้ฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนนะลองกล้าเปลี่ยนตัวเองดูเพราะว่าจริงๆแฟชั่นเดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอย่ายึดติดอะไรเดิมๆมันจะดูเชยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ถ้าไม่มั่นใจก็มาที่ร้านก็ได้เพราะว่ามีคนแนะนำแล้วมีแว่นให้เลือกหลายอันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโปรโมชั่นวันนี้นะคะก็อย่างที่ทราบนะคะของตัว Givenchy อะค่ะตอนนี้ก็ครบทุกแบบทุกสไตล์อยู่ที่นี่นะคะโปรโมชั่นก็ซื้อนะคะก็ได้รับเลนส์อ่านหนังสือนะคะมูลค่า 3,000 บาทฟรีนะคะแล้วก็ต่อที่2หรือว่าเลือกรับเลนส์ progressive ลด 50% นะคะในวันนี้แล้วก็ร่วมลุ้นรับ ลิปสติกนะคะ1แท่งฟรีค่ะ
คอลเลกชันของ GIVENCHY ครั้งแรกที่เปิดตัวที่ประเทศไทยครั้งแรกในวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับ ถึงผู้บริโภคด้วยนะครับว่าโอกาสอันเดียวเท่านั้นนะครับที่คุณจะได้ชมทุกสีทุกรุ่นนะครับของคอลเลกชันครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ Optic Square สาขาเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ที่อื่นอาจจะมีขายนะครับแต่ที่นี่เท่านั้นที่มีครบทุกสีทุกรุ่นโอเคนะครับ ท่านห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันใหม่ของ GIVENCHY ที่อยู่ภายใต้ของบริษัท LVMH โดยเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเขาเนี่ย จะ fast fashion forward อันที่ 2 คือว่า ได้ความเป็น fitting เอเชียมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้คุณนนเมย์เนี่ยเหยียบมาดูเนี่ยนะครับแป้นจมูกเขาสูงเพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าสามารถลองทุกสีทุกรุ่นได้ที่ร้านนี้เท่านั้นณช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้